สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะจบเป็นแท่ง day แดงค่ะถอดไส้บนล่างนะคะลักษณะของแท่ง day ต้องบอกว่าลักษณะของกราฟทองค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะเป็น sideway ขึ้นค่ะแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้จะหลุดเทรนแล้วนะทุกคนเท่าที่โค้ชแพมขีดดูคือแบบว่าเหมือนกราฟหลุดแล้วค่ะหลุดตั้งแต่เมื่อวานค่ะเมื่อวานโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า sell นะคะแล้วก็กราฟก็หลุดแนวรับ เอช หนึ่ง แนวรับ เอช สี่ ค่ะและตอนนี้ทะลุลงมาถึง area แนวรับ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ เอ็ม ห้า กันเลยทีเดียวแสดงว่ากราฟค่ะมีแรงฝั่ง sell มากกว่าฝั่ง buy เรียบร้อยแล้วนะคะและรูปแบบ pattern ของกราฟอย่างที่บอกว่าคือนะคะตลอดระยะเวลานะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แพมจะวาดภาพกราฟนี้นะคะตลอดก็คือแบบว่ามองว่ากราฟอะค่ะมันยังอยู่ในรูปแบบของเทรนอยู่คือมีการนะคะ sideway ในรูปแบบของเทรนค่ะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าคือเป็นเทรนขาขึ้นค่ะแล้วก็มีการกดราคาลงนะคะแล้วก็ปรากฏว่ากราฟค่ะก็สามารถทำให้กราฟนั้นดันราคากลับขึ้นไปแล้วก็ sideway อยู่แบบนี้ค่ะสุดท้ายตอนนี้รอบนี้ทำท่าเหมือนว่าจะทะลุมาแบบนี้นะคะการที่กราฟทะลุมาแบบนี้ค่ะมีโอกาสที่จะทำให้กราฟนั้นหลุดเป็นเทรนตรงนี้และเมื่อหลุดได้แล้วก็จะลงมาแนวรับต่อมาและอาจจะมีการเด้งเล็กน้อยแล้วก็นะคะมีโอกาสลงต่อแบบนี้นะคะนี่คือในรูปแบบของ time frame day ค่ะเทรดเดอร์นะ day แสดงว่ากราฟนะคะนะคะมีโอกาสลงแล้วนะคะ pattern ของกราฟใน time frame day นะคะเพราะว่าของอจุดนะคะที่กราฟนะคะก่อนหน้านี้เป็น low เป็น low เป็น low แล้วปรากฏว่าเขาไม่สร้าง high ค่ะแต่จะกลับมาสร้าง low นะแสดงว่ากราฟนั้นเปลี่ยนจากเทรนขึ้นมาเป็นเทรนลงเลยนะคะโอเคนี่คือภาพของใน day ค่ะเดี๋ยวโค้ชแพมจะวิเคราะห์กราฟแล้วก็วางแผนจุดต่อไปว่าน้องทองจะว่ายังไงนะคะเนื่องจาก day วันนี้มีแรงขาย sell คือหัว เอช สี่ นั้นหลุด indicator หรือว่าหลุดแนวรับเรียบร้อยแล้วค่ะการหลุดแนวรับคือธรรมชาติของการวิ่งแนวรับเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะกราฟนะคะเวลากราฟหลุดแนวรับก็จะเป็นลักษณะของกราฟค่ะนี่คือรับหนึ่งและก็นี่คือรับสองค่ะเวลากราฟนะคะสามารถทะลุมาได้แล้วนะคะเดี๋ยวก่อนหน้านี้เขาขึ้นใช่ไหมคะเมื่อกราฟทะลุตรงรับนี้ได้แล้วเขาก็จะมารับต่อมาแล้วก็สมมติว่ากราฟมารับต่อมาแล้วเขาจะมีการเด้งเล็กน้อยค่ะเมื่อเด้งขึ้นไปแล้วไม่สามารถยืนเหนืออ่ายืนนะคะยืนเหนือต้านได้ก็จะทะลุรับลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็นี่คือ pattern ของการนะคะ sideway ลงหรือว่านะรูปแบบของการที่เราต้องมอง sell ค่ะแสดงว่าวันนี้เราต้องมองหน้าอะไรคะมองหน้า sell คาดการณ์ว่า day จะออกแดงนะคะอ่านะคะนี่คือรูปแบบของกราฟนะคะใน Time Frame เอช หนึ่ง นั่นเองนะคะใครที่นะคะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็แปลเอาละกันหรือว่าบางท่านอาจจะนะคะมาฟังโค้ชแพมจากต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกนะคะเพราะว่าช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นั้นโอ้โห run ได้ทั่วโลกจริงขอบคุณนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เดี๋ยวแคปภาพไปนิดนึงนะเพราะว่าแผนเป็นแบบนี้นะ ราคาแสดงว่าถ้าสมมติว่าเขาขึ้นไปแล้วถ้าไม่สามารถยืนเหนือตรงด้านนี้ได้จะกลับลงมาแนวรับอีกครั้งหนึ่งก็คือในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะจะกลับลงมาแล้วก็ถ้าสมมติว่ากราฟมีแรงฝั่งขา sell จริงก็คือจะสามารถทะลุตรงรับนี้ได้และรับต่อไปของ เอช สี่ ก็จะอยู่ที่ area ไหนคะอ่านี่เลยค่ะราคา สาม สองเจ็ดศูนย์ สามสองเจ็ดห้า โดยประมาณนะคะอ่าแล้วแล้วถ้าถือว่า day พวกนี้เป็นแดงได้เขาก็จะค่อยๆพยายามไต่ราคาลงนะคะโอเคแผนวันนี้คือเลือกเทรดหน้าอะไรคะโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า sell ค่ะเทรดเดอร์อ่าวาดภาพให้เห็นแล้วจินตนาการภาพให้เห็นแล้วอ่าคาดการณ์อนาคตให้เห็นแล้วดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องรอเล่นตามนั้นค่ะไม่ตรงเราจะแค่ไม่เทรดเท่านั้นนะคะสมมติว่าอยู่ๆกราฟมีแรงพุ่งขึ้นไปด้านบนเราจะแค่ไม่ได้เทรดเท่านั้นดังนั้นจุดที่เราจะมอง sell มีสองจุดค่ะถ้าขึ้นไปถึงข้างบนจะทำให้ day เป็น พี เอ buy นะแต่จริงๆแล้วก็แพมมองว่ากราฟน่าจะอยู่โซนนี้แหละแล้วลงนะลูกนะนะคะมันก็จะเป็นไปตามวิธีการของเรานะคะ โอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปนะคะมีวินัยมีกำไรแล้วมีความรู้ก็มีกำไรนะเทรดเดอร์หลายคนค่ะกำลังอยากเข้าวงการเทรดนะคะแนะนำว่าถ้าเริ่มต้นเลยนะคะโค้ชแพมก็จะมีคอร์สพื้นฐานนะคะและพิเศษช่วงนี้นะคะมีการสอนเปิดพอร์ตฟรีด้วยนะคะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีการสอนเปิดพอร์ตฟรีเพราะว่า เดือนหน้านะวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปสำหรับท่านที่ใช้โบรกเกอร์ Exness ใช้ partner โค้ชแพมหรือโค้ชธนโรจน์ค่ะหรือว่า partner ของทีมงานนะคะสามารถรับกรุ๊ปไลน์ฟรีหนึ่งเดือนคือเดือนกรกฎาคมค่ะและพิเศษสุดไปกว่านั้นค่ะสำหรับลูกศิษย์นะที่เคยเรียนคลาสกับโค้ชแพมนะคะสามารถขอเข้ารับคำแนะนำฟรีในเดือนสิงหาคมนะคะและแต่ว่าขอเข้าตั้งแต่วันนี้ได้เลยเพราะว่าแต่ว่าคุณจะได้รับคำแนะนำในเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นเดือนแม่นั่นเองค่ะโค้ชแพมนะคะอยากให้ทุกท่านหรือว่าอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนประประสบความสำเร็จในอาชีพจึงมีการนะคะอ่านะคะอยากให้ลูกศิษย์นั้นกลับมารับวิธีการรับเทคนิคและอัพเทคนิคในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เคยเรียนกับโค้ชไม่ว่าเรียนออนไลน์หรือเรียนเจอตัวใดๆก็แล้วแต่ส่งสลิปค่ะหลักฐานการโอนเงินหรือว่าการที่เราเคยเรียนด้วยกันนะคะมาที่ ไลน์นะคะ ไลน์ แอท หนึ่งสี่ศูนย์ แอล วี เจ วาย เอส เพื่อ confirm หรือว่าไลน์โค้ชธนโรจน์หรือไลน์ที่เคยสมัครมาก็ได้ เพื่อรับสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์นะคะเดือนสิงหานั่นเองค่ะและสำหรับใครใช้ทั้งโบรกเกอร์ Exness ใช้ทั้งเคยเรียนกับโค้ชนะคะก็สามารถได้รับทั้งสองเดือนนะก็คือสิงหาแล้วก็กรกฎานะสำหรับใครที่ได้ยินเสียงนี้ก็สามารถทักไลน์มาได้และกิจกรรมไวๆนี้นะคะซึ่งโค้ชแพรแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็โค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex จะจัดขึ้นค่ะก็คือนะคะกิจกรรมมอบทุนการศึกษานะคะต้องบอกว่าเป็นครั้งที่หกและเจ็ดแล้วค่ะต้องบอกว่าโค้ชแพรทำตลอดระยะเวลานะคะสี่ปีที่ผ่านมากับการมอบทุนการศึกษานะคะที่โรงเรียนนะคะอนุบาลอุบลรัตน์นะคะอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะลูกศิษย์ทุกคนนะที่มีส่วนร่วมนะตอนนี้หลายคนหลายท่านก็กำลังทยอยนะโอนมาร่วมสมทบกับทุนการศึกษาครั้งนี้แล้วก็สำหรับลูกศิษย์ท่านไหนหรือว่าเทรดเดอร์ท่านไหนนะคะอยากมามอบด้วยตัวเองสามารถติดต่อกับทีมงานได้นะมาพักโรงแรมไหนยังไงเดี๋ยวทีมโค้ชแพมจะให้รถตู้และให้ทีมงานค่ะไปรับแล้วก็เราจะไปมอบพร้อมกันในวันนั้นแล้วโค้ชแพมจะมีการเลี้ยงข้าวกลางวันกับนะคะท่านที่มามอบทุนด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็สามารถทักมาได้ที่นะคะ ไลน์ แอดทีมงานได้ แอท หนึ่งสี่ศูนย์ แอล วี เจ เอส แล้วก็ที่สำคัญโอนเงินไปที่โรงเรียนนะคะไม่ต้องโอนมาที่บริษัทแท่งเดียวหรือว่าโค้ชแพมนะคะแล้วก็โรงเรียนมีสองโรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นและโรงเรียนนะคะดงบัง นะคะโรงพยาบาลคุรุราชบำรุงนะคะที่อำเภอเขาสวนกวางครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็นะคะแล้วก็ครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนนั้นก็โปรดติดตามนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะนะต้องขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนขอบคุณเทรดเดอร์ขอบคุณ วี ไอ พี แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะที่มาติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะโค้ชแพมก็นะคะมีการวางแผนวิเคราะห์กราฟให้กับทุกท่านรวมทั้งมีการนะคะแบ่งปันความรู้ในไลฟ์สดหรือว่าถ้าท่านอยากเรียนคอร์สเรียนก็สามารถเรียนได้มีทั้งเรียนสดและเจอตัวนะคะสำหรับเจอตัวจะมีอีกครั้งวันที่ สิบสี่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะการเรียนเจอตัวปีนี้ของคุณแพมจะมีอีกสองครั้งค่ะคือวันที่ สิบสี่ สิบห้า กันยายนนะในเทคนิคการเทรดทองห้านาทีรุ่นสิบค่ะแล้วก็จะมีอีกครั้งคือปลายปีแล้วคุณแพมก็จะพักไปแล้วก็จะรอเปิดอีกทีปีหน้านะคะการสอนเจอตัวอาจจะไม่เหมือนเดิมคืออาจจะไม่ได้บ่อยนะคะสองเดือนจัดครั้งไม่ใช่นะคะปีนี้ก็ถือว่าจัดสี่ครั้งสำหรับท่านที่อยากเรียนเจอตัวอยากเรียนเทคนิคกับโค้ชอยากสอบถามโค้ชหรือว่าอยากมีประโยคคำถามใดๆก็สามารถสอบถามในคลาสเรียนสดได้เลยและที่สำคัญค่ะสำหรับลูกศิษย์เก่านะคะอยากอัปเดตเทคนิคหรือคอร์สเรียนอยากไปอยากกลับมาจริงจังกับการเทรดอีกครั้งหนึ่งสามารถลงทะเบียนแบบเรียนเจอตัวได้ในราคาพิเศษนะคะปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับท่านที่ได้ยินคลิปนี้นะคะให้ราคาพิเศษไปเลยขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเรียนเจอตัวสองวันและก็สำหรับนะคะท่านที่ได้ยินคลิปนี้พิเศษค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะกับการนั่งเรียนเจอตัวสองวันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมทั้งได้รับคำแนะนำการเทรดตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนะคะโอเคนะคะนี่คือนะคะคำแนะนำการเทรดในเช้าวันนี้โค้ชแพมเลือกแผนเทรดการ sell นะคะรอตรงระบบการเทรดไม่ตรงแค่ไม่เทรดนะคะรอชัดๆแล้วค่อยจัดงามๆไม่ชัวร์ใช้ไปใช้ชีวิตค่ะเพราะชีวิตนี้ก็ต้องใช้นะคะการหาเงินการเทรดเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เราสามารถหาเงินได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ขอทุกท่านฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปสวัสดีค่ะ